بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชูกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอความรอมัตความสลามัต นะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่นักเรียนนะครับชั้นม ห้าที่รักทุกๆคนนะครับ ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับในภาพนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับในเรื่องของ เอ่อการจัดการศพนะครับนะตอนการอาบน้ำศพนะครับนะซึ่งในภาพที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนก็ได้เรียนรู้ว่าเมื่อมุสลิมคนใดนะครับเสียชีวิตลงเนี่ย จำเป็นมุสลิมที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยต้องกระทำแก่ มัยัตหรือว่าศพเนี่ย สี่ประการนะครับดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการอาบน้ำศพในวันนี้นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมา เขาเรียกว่าทบทวนบทเรียนกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ นักเรียนนะครับอาจจะยังไม่ได้เรียนในคาบที่หนึ่งเนี่ย ได้ รู้เนื้อหาและก็ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอยกนะครับอายะห์อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ได้กล่าวไว้ว่าคุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์นะครับทุกๆชีวิตเนี่ย ต้องลิ้มรสกับความตายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับก็หนีไม่พ้นกับความตายนะครับนั้นเมื่อมุสลิมคนใดคนหนึ่งเนี่ย ถึงอาจันนะครับหรือว่าถึงวาระสุดท้ายเนี่ยเขาจากโลกนี้ไปเนี่ยสิ่งที่มีความสำคัญอยากจะเตือนพวกเราก่อนว่านั่นก็คือความดีดังนั้นต้องพยายามนะครับเก็บสะสมความดีให้มากที่สุดนะครับ ครับก็นะครับเราจะมาทบทวนบทเรียนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ เรื่องการอาบน้ำศพนะครับ ครับก็ บาบูมายันซะมุฟิลมัยยิตนะครับ สำหรับบทที่เรียนที่ผ่านมานะครับก็ได้กล่าวถึงพูดถึงนะครับวะยันซะมุฟิลมัยยิตอัรบะอะตุนสิ่งที่จำเป็นต้องจัดการแก่ศพนะครับมีสี่ประการนะครับก็ประการที่หนึ่งนะครับก็กุสลุฮูก็คือการอาบน้ำศพ นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับ ถึงแม้ว่ามายัตเนี่ย เขาตายจมน้ำมานะครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง นำศพขึ้นมานะครับทำการอาบน้ำให้มันเรียบร้อยตามกระบวนการตามหลักการของศาสนานะครับ ครับประการที่สองนะครับก็คือ วะตักฟีนุฮู การห่อศพนะครับการห่อหุ้มศพ ผู้ชายก็ห่อกันกี่ชั้นนะครับผู้หญิงห่อกันกี่ชั้น มีชั้นยังไงมีกระบวนการยังไงอย่างไรนะครับก็ในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็จะมาคุยกันในคาบต่อต่อไปนะครับ ลำดับที่สามนะครับหรือว่าขั้นตอนที่สามต้องในการจัดการศพวัสศอลาตุอะลัยฮินะครับก็คือการละหมาดนะครับ นะดังนั้นท่านจะต้องละหมาดก่อนที่ท่านจะถูกละหมาดนะครับอันนี้เป็นคำพูดของ นักวิชาการนะครับหรืออุลามะของเราได้กล่าวเตือนพวกเราไว้ว่านะครับวันนี้เนี่ยละหมาดมีความสำคัญนะครับเราต้องพยายามละหมาดนะครับให้ ตรงเวลานะครับรักษาละหมาดให้ ให้ดีนะครับก่อนที่ท่านจะถูกละหมาดนะฮะนั่นก็นั่นหมายถึงว่าก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตแล้วก็เขานำท่านไปละหมาดมายัดนะครับนั่นคือขั้นตอนที่สามที่เราต้องจัดการแก่ศพ นะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือวะดัฟนูฮูนะการนำมายัดหรือว่าการนำศพเนี่ยไปฝังนะที่มักบะเราะห์ก็คือที่กูโบรนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะเราจะมาต่อกันในเรื่องของการอาบน้ำศพนะครับสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับในการอาบน้ำศพเนี่ย นะก็ หนีไปพ้นในเรื่องของการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะใช้ในการอาบน้ำศพนะครับดังนั้นก็เริ่มต้นมาจากนะเรื่องของการจัดเตรียมน้ำนะครับที่จะใช้ในการอาบน้ำศพนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับ นะน้ำประเภทที่หนึ่งที่จะต้องเตรียมไว้ก็คือน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าก็น้ำธรรมดานะครับสองก็คือน้ำที่ผสมใบพุทรานะครับใบพุทราเนี่ย ดูภาพนะฮะนักเรียนอาจจะบางคนอาจจะรู้จักนะครับ ต้นพุทรานะครับ เป็นใบเล็กๆสีเขียวนะครับ ก็เราจะต้อง ผสมน้ำเปล่าเนี่ยกับใบพุทรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการอาบน้ำศพนะเป็นประการที่สองนะครับแล้วก็น้ำประเภทที่สามสุดท้ายก็เรียกว่าน้ำผสมกับ พิมเสนนะครับหรือว่าการบูรนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในอันดับแรกเลยก็คือใน ครับก็ต่อไปนะครับเรามาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ใช้ในการ อาบน้ำศพนะครับก็ มีมากมายหลายประการนะครับก็จะแนะนำนะครับเฉพาะสิ่งที่มีความสำคัญนะครับเช่นเริ่มต้นจาก ยาสระผมนะครับ สองก็แปรงสีฟันครับยาสีฟัน สามสบู่นะครับ สี่เนี่ยก็ ผ้าขาวม้านะครับหรือว่าผ้าบางๆนะครับ เอาไว้สำหรับการเขาเรียกว่าปิดนะครับปิดกันมายัดในขณะที่เราอาบน้ำให้แก่มายัดนะครับแล้วก็ขันตักน้ำนะครับที่ดีควรจะหาขันที่มี ที่จับนะครับมันจะได้สะดวกแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือสำลีนะครับ ก็ ลำดับถัดมานะครับเราจะมาดูบุคคลที่สมควรอาบน้ำให้แก่นะครับมายัดหรือว่าให้แก่ศพนะครับ หนึ่งนะประการที่หนึ่งนะครับ ควรจะเป็นเพศเดียวกันนะครับกับศพ ถ้ามายัดเป็นมายัดที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับเราก็ต้องให้ผู้ชายด้วยกันเนี่ย เป็นผู้ที่อาบน้ำให้แก่ศพนะครับ สองควรเป็นญาติใกล้ชิดนะครับอาบน้ำให้แก่ให้แก่ศพนะครับ ถ้านะครับ ป้าเสียชีวิตเราก็ต้องให้ลูกนะครับหรือว่าถ้าว่าลูกเสียชีวิตก็ควรจะให้ป้าเป็นคนอาบให้นะครับหรือว่าถ้าสามีภรรยาเนี่ยนะก็ควรที่จะอาบให้แก่กันนะครับนี่ก็เรียกว่าควรให้ญาติใกล้ชิดนะครับเป็นผู้อาบน้ำให้แก่ศพ นะประการที่สามนะครับควรจะเป็นบุคคลนะที่ดีนะครับมีอีหม่าน ครับทีนี้เรามาดูนะครับข้อควรระวังนะครับในการอาบน้ำศพนะครับ ก็ มีหลายประการด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสถานที่ในการอาบน้ำศพเนี่ยควรเป็นสถานที่ที่มันมิดชิดนะครับ สามารถที่จะ ปกปิดสายตาผู้คนนะครับ แล้วก็ควรจะมี เป็นที่เขาเรียกว่ามีเป็นห้องนะครับหรือว่ามีผ้าม่านปิดกัน นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็ถ้าหากว่าในขณะที่เราอาบน้ำศพเนี่ยเราเกิดไปเห็น ความผิดปกตินะครับหรืออาลามัตที่ไม่ค่อยดีแก่ศพนะครับตรงนี้ก็ถือว่าห้ามนินทาพาไปกล่าวพาไปบอกให้ผู้อื่นได้รับรู้นะครับแต่ ตรงกันข้ามนะฮะถ้าหากว่าเราเห็น สิ่งที่ดีอาลามัตที่ดีนะครับแก่ศพอันนี้ควรที่จะบอกต่อให้กับคนอื่นนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็น เรื่องราวที่ศาสนาสนับสนุนให้ให้เล่าสู่กันฟังนะครับ และก็ประการต่อมานะครับที่เราจะต้องระวังนะครับควรอาบน้ำศพด้วยความนุ่มนวลนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูขั้นตอนการอาบน้ำ มายัดหรือว่าอาบน้ำศพนะครับหนึ่งเลยนะครับประการแรกก็คือเราจะต้องทำความสะอาดนะมายัดนะครับ เริ่มต้นจากการแปรงฟันนะครับนะสระผมถูสบู่นะให้แก่มายัดให้เรียบร้อยก่อนเป็นอันดับแรกนะครับนะลำดับต่อมานะครับเราก็ทำการยกมายัดขึ้นมานะครับให้นั่ง นะให้นั่งนะก็ประมาณสักสี่สิบห้าองศานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อต้องการที่จะรีดหน้าท้องของมายัดเนี่ย นะนำของเสียนะครับออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนะให้เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนที่สองนะครับก็ได้เป็นการรีดนะครับนาจิสที่อยู่ในท้องเนี่ยนะออกมาให้หมดนะครับต่อไปก็ประการที่สามนะครับเราก็ทำการอาบน้ำ ละหมาดให้แก่มายัดก็เหมือนกับการอาบน้ำให้กับคนที่ คนที่มีชีวิตนะครับคนที่มีชีวิตอาบยังไงนะ อาบน้ำละหมาดให้แก่มายัดก็อาบเช่นนั้นแต่มันต่างกันที่ว่าเราจะต้องอาบให้แก่มายัดนะครับ ครับนะทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับถัดมานะครับหลังจากที่เราทำความสะอาด เรียบร้อยแปรงฟันนู่นนี่นั่นเรียบร้อยนะฮะสองก็ ทำการรีดนายิสออกมาจากท้อง และก็อาบน้ำละหมาดขั้นตอนที่สี่นะครับเขาเรียกการใช้น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับเริ่มต้นน้ำแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเราใช้น้ำเปล่านะครับเราก็ใช้น้ำเปล่าในการอาบน้ำมายัดเริ่มต้นนะครับในการราดน้ำเนี่ยในการรดน้ำเนี่ยให้เรารดหรือว่าราดมาเขาเรียกส่วนกลางของมายัดให้เริ่มต้นจากศีรษะนะครับ ลงมานะครับจนกระทั่งไปถึงเท้าของมายัดให้ทั่วนะครับทำแบบนี้เนี่ยสามครั้งด้วยกัน นะหลังจากนั้นก็ให้ทำการราดน้ำนะครับทางด้านขวาของมายัดนะครับ ก็สามครั้ง แล้วก็ไปทางด้านซ้ายสามครั้งนะครับนี่คือขั้นตอนของมันนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ทำการพลิกไปด้านหลัง มายัดนะครับด้วยการที่เขาเรียกว่าล้างทางด้านหลังขวาของมายัดสามครั้งนะครับแล้วก็ไปราดน้ำทางด้านหลังซ้ายอีกสามครั้งนะครับนี่คือน้ำแรกเขาเรียกว่าน้ำเปล่า นะแล้วก็ลำดับขั้นตอนที่ห้านะครับ ก็คือใช้น้ำ ที่ผสมกับใบพุทรา นะครับ การใช้น้ำผสมกับใบพุทราก็เช่นเดียวกันครับเราก็ทำเหมือนกับน้ำเปล่านะครับขั้นตอนของมันก็คือราดตรงกลางสามครั้งนะครับให้มยัดเนี่ยนอนหงายนะครับราดจากศีรษะลงไปจนกระทั่งถึงเท้านะครับ แล้วก็ แล้วก็ให้ราดทางด้านขวามายัดสามครั้งนะครับในสภาพที่มายัดนอนหงายเนี่ยนะครับแล้วก็ราดทางด้านซ้ายสามครั้งหลังจากนั้นให้ทำการพลิกนะฮะ มายัดนะครับโดยที่ว่าไปราดทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังขวาเนี่ยสามครั้งแล้วก็ไปทางด้านซ้ายสามครั้งนี่เขาเรียกว่าใช้น้ำใบพุทรานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้าย นะก็คือการใช้น้ำนะที่ผสมกับพิมเสนหรือว่าการบูนเนี่ยทำการล้างเช่นเดียวกันนะครับก็คือตรงกลางสามครั้ง นะด้านขวาสามครั้งด้านซ้ายสามครั้งแล้วก็ไปทางด้านหลังของมยัดนะครับเริ่มจากทางด้านขวาแล้วก็ไปทางด้านซ้ายสามครั้งก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนการอาบน้ำ นะครับให้แก่มยัดนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยในเรื่องของทฤษฎีนะครับเดี๋ยวในภาคถัดไปเนี่ยนะครูจะนำวิดีโอนะครับมาให้นักเรียนได้ดูขั้นตอนนะครับอย่างละเอียดนะครับอ่าก็สำหรับวันนี้นะครับอ่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์